สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมกุหลาบหินนะคะ สวยมากเลย จะมาช้าด้วยซ้ำไป แต่ว่ามาช้าดีกว่าไม่มา ยังได้ความสวยอยู่นะคะนี่ สาดไปสุดนู่น เสียดายสีเหลืองอยู่ข้างในนู่น ถ่ายไม่ได้นี่ มาถ่ายสีใกล้ๆสวยๆนี่ก่อนเนาะ ถ้ามาช้าอีกวันหนึ่ง เดสมอลเล่แน่เพื่อนๆ เนี่ยให้ดูดอกนี้สิเนี่ยเห็นไหม มันโดนทั้งฝนทั้งแดดมันเลยเป็นอย่างนี้ ไม่สวยเลย อันนี้อันไหนที่แข็งแรงก็ไม่เป็นไรนะคะ สวยมาก อันที่แข็งแรงก็ยังสวยสวยนี่ สวยมากเลย เดี๋ยวสาดไปตรงกลางมีสีดอกดาวเรืองนะคะ สีเหลืองทองแล้วก็สีเหลืองนู่น แบบบ้านเรานะคะ สวยมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดูสักหน่อยนะ ทำไมถึงซูมบ่ได้ ซูมได้ไหม ซูมได้แล้วนะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เนี่ยดอกดาวเรืองก็สวยมากเลย มีทั้งสีเหลืองอ่อน เหลืองแก่เนาะ จะเรียกเหลืองอะไรดี สวยสวย กลับมาแบบเดิม เนี่ย อีดอกเนี้ยสวยมากเลยนี่ ความสวยนี่ ให้เพื่อนๆชมว่าความสวยมันนี่สวยมาก นี่สีนี้ก็สวย สีเหลือง อันนั้นสี ก็ไม่เชิงเหลืองแต่อันนี้เหลืองกว่าเนาะ แล้วมีขอบสีชมพู ดูต้นกล้วย ต้นกล้วย กล้วย กล้วยคลั่งเนาะ ใบมันจะข้างข้างหน่อยๆ เนี่ย เนี่ย ดูต้นนี้สิ ต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้ไม่มี อันนั่นก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง นี่จะมาดอกสีขาวแล้วเพื่อนๆ เนี่ย ถ้ามันไม่มีตำหนินะ โอ้โห สวย สีขาวสวยมากเลยนี่ เนี่ย สวยสวยทั้งนั้นเลย แต่เราว่ามันชื่อดอกกุหลาบหินนะ เดี๋ยวเราจะไปหาดูใน ในอินเทอร์เน็ต search ใน Google อีกทีหนึ่งว่าใช่ไหม สวยมากเลยเนี่ย สวยสวยดอกใหญ่ด้วยเนี่ย สีขาวก็สวย ขาวบริสุทธิ์มากเลยนี่ อันนี้ อันนี้ ข้างในมันเป็นสีเหลือง แต่อีสีแดงนี่ ไอ ยูเรเนียมปะยูเรเนียมใช่ไหม คิดว่าใช่นะเพื่อนๆคิดว่าใช่ อันนี้ <laughs> เหมือนใบนั่นบ้านเราเลย เนาะ ใบโหระพา ดมเนื้อกัน มันก็กลิ่นกลิ่นเหมือนกันนะใบโหระพาบ้านเราแหละ มันจะไปถ่ายสีเหลืองอ่อนได้ไงล่ะเนี่ยนะ ซูมเอาเนาะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ซูมก็งามเหมือนกันงามงามแต่อีข้างในนู้นน่ะซูมไม่ได้ นี่ค่ะเก็บความสวยงาม ความสวยงามสดใสมาฝากเพื่อนๆ สวยงาม อยู่ข้างโบสถ์เหมือนเดิมเพื่อนๆเห็นไหม ไปไหนไม่พ้นโบสถ์ นี่ค่ะสี สีเหลืองที่เราว่าเนี่ย สวยสวย สวยทุกสีค่ะ นี่สีแดงแต่มันเป็นคนละพันธุ์กันเท่านั้นเอง มันไม่ใช่พันธุ์เหมือนกัน ถ่ายย้อนมาให้ดูอีกทีหนึ่งตรงนี้ สวยมากค่ะ ชอบตรงนี้เนี่ย ชอบตรงนี้ เนี่ยชอบตรงนี้ ชอบที่ไม่ซูมเนี่ย สวยจับใจจริงๆเลย ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆพาชมดอกไม้วันนี้ มอบความสดใสให้เพื่อนๆนะคะมีความสุข ทั่วหน้า ทุกคนนะคะ เนี่ยดอกดอกสีม่วงเนี่ยดอกอะไรกันเนี่ยสีม่วงเนี่ย อันนี้ไม่ซูมนะคะแต่ว่าเอาเอากล้องไปจี้มันใกล้ๆเลย ไม่ซูมก็เหมือนซูม ถอยออกห่าง เห็นต้นกล้วยเบ้อเร่อเท่อ